สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองนะครับ วันนี้ผมเนี่ยอยากจะมารีวิวเจ้าตัว Ford Ranger นะครับตัวนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับตัว Highlander ที หก นะครับเกียร์ธรรมดาอยากจะรีวิวให้ดูว่าคันนี้มันน่าสุดน่าใช้มันสดมันใสยังไงมีล้อ All Terrain มาให้ด้วย บอกเลยว่า ดูรีวิวคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับแต่ก่อนจะไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเลยครับไปดูกันดีกว่า เริ่มต้นนะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวในส่วนของภายนอกกันก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยคันนี้เนี่ย เอ่อจริงๆเข้ามาเดิมๆในส่วนของตัว part แต่งนะครับผมมีการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับแล้วก็ติดซุ้มล้อเป็นของใหม่ให้กับลูกค้าเลยซึ่งปกติเนี่ยจะได้ของที่ติดรถมาคันนี้ได้ของใหม่กระจังหน้านี่ผมติดใหม่นะครับมีไฟมาให้ด้วยนะตัวกันชนตัวสีคันนี้ผมเก็บสีให้แล้วนะครับมีพูดใช้คำว่าไม่ได้รอบคันนะมีบ้างเล็กน้อยเนี่ยมันฝากระโปรงยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อให้ลูกค้ายืนยันได้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีบางเดิมนะครับเราไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะครับบางคนชอบให้เก็บทั้งคันบางคนชอบแบบมีเดิมๆอยู่บ้างคันนี้มีเดิมๆอยู่บ้างมาให้แล้วนะครับในส่วนของซุ้มล้อนี่ โคตรสวยเลยผมเป็นคนที่ชอบใส่แบบนี้มากทำให้รถมันดูมีเสน่ห์นะคราวนี้ตัวล้อนะครับดู All Terrain ดอกยางอย่างนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้นานๆนะครับไม่ต้องห่วงเพราะยางพวกนี้นี่วิ่งมาเลย สี่ห้า ปีข้อเสียของมันอย่างเดียวคือมันวิ่งแล้วมันดังนะแค่แค่ทำให้รู้สึกว่า รถมันดูมีพลังมากขึ้นนะครับแต่คราวนี้พอดูมาแล้วเนี่ย รถมันจะดูหล่อมากกระจกข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเป็น สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ บันไดข้างมีมาให้แล้วแต่งมาให้พร้อมแข็งแรงนะครับมือจับนะครับมีแผงตัวเขาเรียกนะกันรอยนิ้วมือมาให้แล้วนะครับคันนี้ดูมันไม่ได้แกะมันหมายความว่าประตูนี้ผมไม่ได้ทำสีเลยนะ ดูสิ เห็นปะมีรอยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมมั่นใจว่าลูกค้ารับได้แน่นอนเพราะว่าคันนี้ เดิมและสวยจริงๆนะครับ body สวยจัดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะครับสติ๊กเกอร์ High Rider อยู่ครบหมดแม็กไลเนอร์อยู่สภาพที่สวยมากๆนะครับสติ๊กเกอร์เอ่อ Ranger อยู่โลโก้ XLT อยู่ครบไฟท้ายสภาพสมบูรณ์โลโก้ Ford อยู่ครบนี่ฝาท้ายปิดนิ่มๆอย่างนี้เลย นะครับเปิดง่ายๆเนี่ยเหนียวธรรมดาก็หลุดแล้วนะครับดูสภาพแม็กไลเนอร์นี่ไม่เคยทุกของหนัก โอเคกันชนท้ายอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายเดิมสวยนะครับสติ๊กเกอร์สวยในส่วนของแผงประตูข้างต่างๆก็ยังเป็นคงสีเดิมอย่างนี้มีรอยนิดๆหน่อยๆเลยนะครับ มั่นใจลูกค้ารับได้แน่นอนนะครับในส่วนของตัว body ภายนอกเราให้ดูไปแล้วเป็นแบบนี้ยางเป็นแบบนี้ล้อเป็นแบบนี้ไฟหน้าเป็นแบบนี้กระจังหน้าเป็นแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวเราไปเจาะดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับรับรองว่าไม่เสียใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะครับคันนี้นี่ผมบอกเลยว่าเดิมแน่นอนเริ่มต้นกันที่ฝั่งคนขับกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าคันนี้ mark เดิมมันเป็นยังไง นะครับเปิดประตูมานะครับเปิดมาเห็นสติ๊กเกอร์อย่างนี้ก็คือสบายใจได้แล้วไม่มีสีทับนะครับตัว mark ต่างๆยังอยู่อยู่เลยนะครับแต่มีการล้างไปบ้างก็เลยไม่เห็นตรงตัว body หายนะน็อตเดิมนะครับไม่เคยผ่านการไขนะครับด้านล่างด้วยนะถ้าเก็บสีมาสติ๊กเกอร์มันก็จะต้องมีรอยร่องรอยสีอันนี้เดิมๆเลยนะครับดึงมานี่มีจุดเว้าสีเม็ดสวยๆครบๆแบบนี้ นะครับนี่ เห็นไหม เดี๋ยวฝั่งนู้นจะต้องมีนะครับอันนี้เดี๋ยวปิดคืนไปก่อน อ่ะเราไปดูที่ประตูหลังกันต่อ เปิดนี่มาปุ๊บดึง mark ให้ดูมีเว้าสีนะครับมีทุกบานเท่ากับคันนี้จะต้องมีสี่จุดเลยนะหลังคาเดิมหมดนะครับไม่เคยแกะเคยถอดโอเคไปเราไปกันเร็วหน่อย พาไปดูแต่ผมรับประกันให้นะครับถ้ามีชนหนักผมรับซื้อคืนเต็มราคานะครับแล้วก็ให้เงินชดเชยอีก สองแสน บาทนะครับคราวนี้เนี่ยด้านหลังเมื่อกี้เราไม่ได้ให้ดูตรงนี้นะครับ mark เดิมต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะ เม็ดต่างๆอยู่ครบ mark อยู่นะ ไม่มีการชนไม่เคยมีการเลาะไม่เคยมีการเชื่อมฝั่งนี้ mark อยู่ครบ นี่ mark อยู่นี่นะครับแล้วก็ตัวเม็ดก็อยู่ครบอย่างนี้เลย นะปิดนิ่มๆอย่างที่บอก กลับมาด้านข้างนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้หน่อยมองเห็นปะวะ แต่อันนี้มันมืดมาเลยมองไม่เห็นเอามือลูบเนี่ยผมจะเจอว่ามันมีเม็ดเม็ดอยู่ถ้ามันมีการ เลาะเชื่อมมาหรือว่าเปลี่ยนแผงเลาะข้างมาเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าตรงนี้มันเม็ดมันหายไปนะครับทั้งสองข้างคันนี้เดิมนะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเปิดมาฝั่งนี้มีคำมีสติกเกอร์แอร์แบ็กเดิมโรงงานอยู่นะครับ อยู่บนสีนะครับไม่มีการพ่นสีทับนะ น็อตเดิมนะครับไม่เคยพ่น เดิมๆเลยนะครับผมจะไปช้านิดนึงแล้วกันตรงนี้เมื่อกี้ ตรงนี้เราบอกแล้วฝั่งนู้นมีเขาเรียกว่าเป็นจุดเว้าสีฝั่งนี้ต้องมีนะลุ้น ลุ้นอืมอืดอืดนี่อยู่นี่โอ้โหเกือบตายนึกว่าไม่มีตายเลยนะครับ เม็ดอยู่อย่างนี้นะครบเลยนะครับไล่ขึ้นไป หลังคาฝั่งนี้ไม่เคย ไม่เคยพลิกคว่ำฝั่งนี้นะครับไม่เคยตะแคงฝั่งนี้นะฝั่งนู้นก็ดูไปแล้วนะครับบางทีมันข้างหนึ่งมันข้างหนึ่งเป็นเม็ดสวยๆอีกข้างหนึ่งเม็ดมันหายไปนะครับทั้งฝั่งเนี้ย มันหมายความว่าอะไรบางทีรถมันอาจจะรูดข้างมาไปเฉี่ยวเสาไฟฟ้ามาทั้งดุ้นหรือรถตะแคงมาถ้าตะแคงมาก็จะขึ้นถึงนี่เลยนะครับหลังคาก็จะเบี้ยวเลยนะครับฝั่งนี้เมื่อกี้ตรงนี้มีจุดเว้าสีเหมือนกันผมบอกแล้วนะถ้ามีต้องมีสี่มีทุกบานนะ อ่าเห็นไหมมีละครบจบ นะครับ เม็ดสวย ดูง่าย โอเค สี่ประตูหนึ่งหลังนะครับ เรียบร้อย mark เดิม เม็ดเดิมครบๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสวยจัดไม่จัดไปครับ จ๊ะเอ๋นะครับอันนี้เปิดมาที่ห้องเครื่องแล้วคันนี้เป็นเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ได้เป็นเกียร์ธรรมดาข้อดีของเกียร์ธรรมดาคือไม่มีเกียร์ไม่ปัญหาเกียร์ไม่มีแน่นอนนะครับหก speed ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากล่าสุด น้องเดฟของเราขับรถมิตซูบิชิเครื่อง สองพันสี่ นะครับไปสุราษฎร์ เจ็ดร้อยโลค่าน้ำมันเท่าไหร่นะ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เองเจ็ดร้อยโล หนึ่งพันหกร้อย จริงๆน้ำมันตอนนี้ลิตรหนึ่งเท่าไหร่สามสิบสองบาทโคตรประหยัดนะครับตอนแรกผมกะว่า สองพัน กว่านะตกลิตรหนึ่ง สองบาทขนาดน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับหกเกียร์โคตรประหยัดนะคันนี้เปิดมาฝากระโปรงเนี่ยผมเห็นก่อนเลยน็อตเดิมหมดนะครับ สติ๊กเกอร์เนี่ยเดิมหมด เห็นไหม ไม่เคยมีการพ่นสี แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่ครบแก้มข้างนี่เดิมเลยนะ เดิมเลยคานหน้านะครับเจาะกลับมาตรงนี้นิดนึง ของ Ranger นะเอาไปเทียบกับคันอื่นได้นะเห็นไหมเราจะเห็นมีสติ๊กเกอร์คานหน้า นะครับเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาครบหมด นะแผ่นแบ็คไลท์สภาพสวยดีนะครับนี่แก้มนี้เดิมหมด สีสีเดิมเลยนะครับไม่เคยมีการพ่นนะคานในซับเดิมหมด โอเคถ้ากับคันนี้นะครับน็อตเดิม body เดิม เม็ดอาร์คเดิม mark เดิมทั้งคันเลยนะครับย้ำว่าทั้งคันเลยนะครับ มีตัวนี้อย่างเดียวถ้าลูกค้าเอาไปใช้นะอยากจะใช้ยาวๆก็เปลี่ยนท่อ ไอ ดี ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกนะท่อเลสอีกทีหนึ่งก็จบแล้วนะครับแต่คันนี้ยังอยู่ใน ในระยะที่ยังใช้งานได้อยู่ผมก็มองว่ายังไม่ได้จำเป็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องโดยสารกันหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างสวยสดไหมไปครับ เปิดมาในส่วนของห้องโดยสารนะครับสำหรับ Ford Ranger เนี่ยตัวนี้เราใช้คำเรียกเขาว่ารุ่น ที หก นะครับซึ่งถ้าเป็นโฉมไฟหน้าเล็กอีกโฉมหนึ่งจะเป็น ที เจ็ด แต่ body เนี่ยผมยังคิดว่ามันเป็น body เดียวกันอยู่นะอาจจะมีเปลี่ยนในเรื่องของรูปลักษณ์ของเขานิดหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของคันนี้เนี่ยภายในเป็นเบาะผ้าลักษณะหรือเอกลักษณ์ของตัวเขาเองเนี่ยเบาะผ้าเขาจะมีรอยร่องเย็บหรือร่องลายรอยลายเบาะเนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนี้กับ บี ที ห้าสิบ จะใกล้เคียงกันนะในเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเป็นรถจะใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ จอหน้านะครับวิทยุเนี่ยเป็นแบบฝังแอร์เป็นแอร์บิดนะซึ่งผมล่าสุดผมขับรถที่เป็นแอร์ออโต้เอาผ่านไปต่างจังหวัดผมมองว่า แอร์บิดเนี่ย ก็จบแล้วนะครับไม่ต้องใช้ออโต้หรอกเพราะสุดท้ายเปิดเย็นสุดอย่างเดียวนะครับเอาอากาศประเทศไทยไม่อยู่จริงๆคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับซึ่งการเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยปกติเนี่ยเราดันไปอย่างเงี้ยมันจะได้เข้าเกียร์หนึ่ง นะครับเวลาจะเป็นหกสปีดต้องบีบนี้ขึ้นนะครับมันก็จะดันไปเป็นเกียร์ถอยหลังได้นะเหยียบคลัตช์เข้านะครับแล้วก็ลักษณะ touching ในการนั่งของเขาเป็นรถกระบะจริงแต่นั่งเหมือนรถเก๋งเลยนะครับนั่งเหมือนรถเก๋งผมชอบเบาะ Ranger นะครับเขาออกแบบมารู้สึกว่า เขาซับซ้ายซับขวาเวลาเลี้ยวแล้วคนขับไม่หลุดนะครับแล้วก็ขับเกียร์ธรรมดาเท้าแขนเขาวางมาพอดีเลยเนี่ยขนาดผมเป็นคนไม่ได้ตัวใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้ตัวเล็กมากนะครับก็ศอกกับเกียร์เนี่ยวางแบบ touching พอดีเลยพวงมาลัยมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับมีแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับ บนเนี่ยบนบนเขาเรียกไฟเก๋งเนี่ยก็จะมีที่ใส่แว่นตัวนี้ผมเบิกให้ใหม่นะครับแล้วก็มีไฟเก๋งมาให้ด้วยนะครับที่บังแดดอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับฝั่งคนนั่งมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ตัววิทยุนี่มีมีบลูทูธให้ด้วยนะครับต่อเชื่อมโทรศัพท์ได้เลย นะ book book service คู่มืออยู่ครบนะครับคันนี้ไม่ต้องกลัว นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับในส่วนของ touching ด้านหน้านะครับก็ประมาณนี้นะอุปกรณ์เอาวางแก้วได้สองใบนะครับวางแก้วที่ประตูได้ด้วยซ้ายขวาแต่อาจจะไม่ได้เป็นซอกเก็บนะบางทีขับแรงๆอาจจะล้มได้นะแอร์สี่ช่องเย็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนนั่งกันหน่อยนะครับว่าด้านหลังสภาพเป็นไงนั่งแล้วเป็นยังไงไปครับ เปิดมาที่ด้านหลังนะครับการก้าวขึ้นของรถสูงเนี่ยสมมติเราขึ้นด้านนี้เราอย่าก้าวซ้ายนะครับมันจะขึ้นยากเราก้าวขวาขึ้นถ้าอย่างฝั่งนู้นก็ก้าวซ้ายขึ้นนะครับขึ้นเลยอย่างนี้ นะครับ เข้าได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราก้าวซ้ายขึ้นมันจะเบี่ยงตูดยากนิดนึงรถลงศูนย์เท่ๆต้องมีวิธีขึ้นไม่งั้นเบาะพังหมดนะครับเวลาการนั่งนะคันนี้นั่งมาหัวนี่ได้ครึ่งหัวเลยนะก็ไม่ได้ลำบากนะผมให้ความสะดวกสบาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการนั่งรถที่แบบเบาะใหญ่ๆดีๆเนี่ยคันนี้ผมให้อยู่ที่ประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าอันนี้ผมเทียบไปถึงพวกรถเก๋งที่เป็นพวกแบบ Camry Accord ไปเลยนะ ก็ถือว่า แลกกับการใช้งานคุ้มครับเพราะว่าคันนี้ใช้งานได้เยอะกว่านะด้านหลังมีไฟกลางไฟกลางเก๋งนะครับรถแค่นี้แอร์พออยู่แล้วนะไฟแอร์มาเนี่ยถึงข้างหลังอยู่แล้วมี belt ให้ด้วยนะครับ ด้านข้างวางแก้วได้หนึ่งใบนะครับเป็นกระจกไฟฟ้ามือเปิดเป็นสี เมทัลลิกนะครับวันนี้ผมมีเวลาเยอะผมจะรีวิวให้ลึกๆหน่อยนะปกติเจอแต่รีบๆนะครับ ตรงกลางตรงนี้วางแก้วไม่ได้นะไม่มีที่วางแก้วแต่นั่งได้สามคนนะครับ หลังเบาะเสียบเอกสารได้ด้วยโอเคแต่โดยสภาพโดยรวมนะครับเบาะด้านหลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้เก้าสิบเก้าเลยนะครับสภาพสมบูรณ์มากแทบไม่มีคนนั่งเลยนะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับภายในนะเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น FORD Ranger นะครับสี่ประตูยกสูงตัว Highlander เกียร์ธรรมดาหกสปีดปี สองพันสิบสาม เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ราคาพิเศษไปเลย สี่ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น หก ปี อยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท หรือ เจ็ด ปีประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เท่านั้นเองนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลนะครับ ผมมีเบอร์ให้อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็หรือ add ไลน์มาคุยกับเราที่ แอท ไซน์ เจ เอ พี Auto Car ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดส่งรถนะครับ โดย พนักงานหน้าตาดีของเรานะครับ ทั่วประเทศนะครับ ใครอยากรู้ว่าหน้าตาดีขนาดไหน ลองซื้อออนไลน์ดูครับ ผมจะให้ดาราคนนี้ไปส่งรถให้ถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตลากับเจ้าคันนี้ไปละ ฝากติดตามรถคันหน้าด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับ จะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับ เผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ